สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับไมเคิลครับและเช่นเคยสกิดกันมาอีกแล้วไมเคิลไม้แตก แหมบอกไม้แตกเสียงโอ้ยก็ลอยมาเลยฮะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็จะมีไม้แตกแมงมุมแล้วก็ตีเครื่องระเบิดครับและ perk แรกที่เอามาครับโทสะแห่งวิญญาณร้ายถ้าเกิดว่าเราพังไม้ไปสองแท่นแล้วเนี่ยแล้วเราถูก stun ไม้ตัวนั้นจะพังทันทีครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยพก perk นี้มาด้วยทนทายาทเวลาที่เราโดน stun เราจะฟื้นตัวไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เอามา combo กับไม้แตก perk แรกมันก็จะทำให้เราได้แผลฟรีแผลหนึ่งเลยเนาะต่อมาครับเล่นกับอาหารเวลาเราไล่คนที่เป็นขาแมงมุมแล้วทิ้งไปเนี่ยเราจะได้มาหนึ่งโทเค็นครับและหนึ่งโทเค็นจะทำให้เราเดินไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถสะสมได้สูงสุดถึงสามโทเค็นเลยฉะนั้นแล้วเราก็จะเดินไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพกตัวนี้มาเราจะได้เดินเร็วเพื่อไปเก็บขั้นตามดูดได้ง่ายเนาะและสุดท้ายครับไฟกระชากเวลาที่เราทำเซอร์ล้มเนี่ยเครื่องที่อยู่ในระยะสามสิบสองเมตรจะระเบิดทันทีครับและลดความคืบหน้าไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ต้องพกมาสักตัวครับเอาไว้ถ่วงเครื่องเพราะว่ากว่าเราจะเก็บขั้นได้ถึงสามเนี่ยบางทีเครื่องถูกปั่นไปแล้ว สามสี่ เครื่องเลยนะครับต่อมาในส่วนของ add-on ครับตัวนี้จะทำให้เราเพิ่มอัตราการสะกดรอยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกตัวครับจุกผมหอมตัวนี้จะทำให้เราอยู่ขั้นสามตลอดทั้งเกมเลยแต่ว่าต้องเก็บแต้มการสะกดรอยเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแหมแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็โกงจัดแล้วฮะทุกคนโอเคที่เอามาก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ พูดตั้งนานเนาะไม่กระดุกกระดิกเลย บทน้อยกอยใจ <laughs> นี่นี่เรา เรามีที่สูงฮะแต่เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ไปแอบมองเขาข้างบนฮะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเออติดติด อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนฮะ ไปตรงหน้าต่างดีกว่า นี่ฮะมองแรงมองแรง เฮ้ย เฮ้ยวิ่งขึ้นมาเหรอ จ้าเอ๋ <laughs> อุ้ยเป็นแนงซี่ด้วยฮะทุกคน มองแรงเลยมองแรง เรียบร้อยฮะดูดมาได้ขั้นสองแล้วตอนนี้ แล้วก็ได้ขาแมงมุมแล้วหนึ่ง อันนี้ดวงดีนะเจอคนขาแมงมุมคนแรกเลย โอ้โหพามาหาเพื่อนด้วย น่ารักอะไรขนาดนี้ <laughs> ใครอะเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นนะ อ้าว แหม่เผลอแป๊บเดียวหายไปแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้แมงมุมเราขั้นสองแล้วอ้าวเข้าไป ปึ๊บ ขอมองหน่อยโอ้เอด้าก็อยู่ฮะ โอเคมองเอาไว้ เรียบร้อยฮะขาแมงมุมขั้นสาม ดูดนะฮะ มองแรง ดูดไปฮะ ไกลแล้วไกลแล้วปั่นยังไม่ได้สักเครื่องจะได้ดูสามแล้วครับทุกคน โดนฮะเอด้าแบบนี้โดน เธอแน่ใจเหรอเธอวิ่งในเนี้ยฮะ ออกไปดีกว่าฮะ อุ้ย มองแรง ขอบคุณครับ เจอน้องน้องอะไรลืมอะไรชื่อน้อง น้องเซเบิลเออเจอน้องเซเบิลก็แจกไม้ไปแล้วหนึ่งแผ่น สวัสดีครับ เอ้ย เออมียัดนุ่นด้วยฮะ แต่ขอใกล้ๆพอดี โอเค นี่ฮะไม่ต้องกระทืบเครื่องเองให้มันพังวะน่ะ พังอยู่ฮะ ผมว่าตานี้จัดว่าเราโชคดีมากเลยนะฮะได้ขั้นสามแล้วอ่ะใครเอ่ย ขอบคุณครับ แต่เครื่องนี้ก็พัง โอเคฮะแขวนสองสลับน้องเอด้า เสียไปสองขา เดี๋ยวหาน้องแนนซี่ก่อนลูกรักเลยคนเนี้ยนี่ไงนี่ไงน้องมาละ ขอหนึ่งขาค่ะ เรียบร้อยฮะ ได้สองไม้แล้วตอนนี้ ตอนนี้เราสามารถยัดไม้ได้แล้วเนาะ อ้าว ไปไหนแล้วน้อง น้องแนนซี่อ่ะ ขออีกขาหนึ่งลูก มองแวบเดียว อุ้ย ตกใจหมดฮะแล้วก็เข้าวาร์ปตามไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ หาปุ่มไม่เจอ นั่นแน่ เรียบร้อยฮะ ชุดสวยๆ ต้องเอาไว้บนเสาฮะ โอเค เดี๋ยวออกไปเลยฮะไม่ต้องให้ได้ปั่น โอ้โห ไอคนโดนแขวนข้างในก็มาโดนแขวนหน้าวาร์ปเราพอดีเลยครับ โอเคยังพังอยู่เนาะ เครื่องซ้ายเครื่องซ้ายอยู่แน่นอนผมว่า ชัดเจนฮะเอด้าอยู่แล้วใครก็อยู่อีกคนนึง มีสองคนนะ อ้าวลูกรักเรา ขอบคุณครับ เรียบร้อย ไปเอด้าขึ้นต่อฮะ โอเคครับ ไม่เสร็จสักทีเนาะเครื่องนี้ มีคนมาแตะเนาะแล้วก็เข้าไปแล้ว เอาลูกสาวเราก็อยู่ข้างใน เอามาหนึ่งขาแล้วกันลูก โดด โอเค เดี๋ยวเล่นกิจกรรมบ้างฮะโอ้โห เมื่อกี้ไหลล่วงหลุมเป็นสนุกเลย อ่าลูกรัก สวัสดีค่ะลูกสาว พอฮะพอ เก็บเอาไว้ฮะคนนี้ ไม่มีใครมาเนาะ งั้นเองอะไรลูก เองเลย โอเค เดี๋ยวเดินหาคนช่วยฮะ โอ้นู่น คนช่วยไปนู่นแล้วครับ ตอนนี้เราเอาสกิลกิจกรรมมาแล้ว เดี๋ยวปาหน่อยทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียขาแมงมุม ทางตรง ถูกต้องครับ แหม่ คอมโบกิจกรรมนี้มันดีจริงๆฮะ เอามาเล่นกับขาแมงมุมนี่ จัดว่าโกงเลย ไม่ต้องไปเดินเก็บขาใหม่ เมื่อกี้เขาแอบมาปั่นมาเครื่องหนึ่งเนาะ ท่านผู้พัฒนาแอบปั่น อันนี้ก็ยังไม่ปั่น เอาเพิ่งฮิวกันเสร็จ ไม่เป็นไรฮะ โอเค <laughs> ป่ะเอด้าเธอ เธอน่าจะไปคนแรกแหละ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตรงนู้นช่วยกันแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปหาเลย ลูกรักจริงๆฮะ แนนซี่ ใช่ไหม ใช่เขาไหม ใช่ด้วย วิ่งลูก วิ่ง เดี๋ยวตีเลยนะ วิ่ง เหมือนเขารู้ฮะ เขารู้ว่าเราเก็บขาแมงมุม แหม รู้ดีจริง อ่ะ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว เรียบร้อยฮะ เพลงขึ้นแล้วก็เดินหนีต่อ <laughs> น่ารักขนาดนี้จะไม่เป็นลูกรักได้ไง เอ้า เจอใครแล้วนี่ มีไม้ด้วย ขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อย เอ้ย เอ้า ตายยากเหรอ โอ้โห นึกว่าล้มไปแล้วฮะ เอ้า มาเจอลูกสาว ทำอะไรคะลูก เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวเถอะนะ แหม เห็นไม่ตีหน่อยไม่วิ่งเลยครับ สงสัยจะรู้แกวฮะ ไม่ให้เราเก็บขาแมงมุม แล้วใครเข้ามาเนี่ย โอ้โห วิ่งสวนกันดื้อๆเลยเนาะ โอเคฮะ ไม่ต้องเสียขา จะได้วิ่งเร็วอยู่ตลอด แล้วก็เก็บใหม่ฮะ ของดีก็ต้องใช้เนาะ เรียบร้อยฮะ ไปหวัน น้องเซเบิล แล้วก็เหลือท่านผู้พัฒนากับลูกสาวเนาะ อ่า น้องแนนซี่ เสียงดัง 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 แล้วตานี้คือเจอเจอเจอน้องแนนซี่ตลอดอะ มีมาให้เก็บตลอดเลยฮะ กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วอะเนาะเพื่อนไปหวันแล้วสอง โอ้ติดจนได้ฮะประสบความสำเร็จอ้าวเจอลูกสาว โอเค เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ไม่เนียนครับ และสำหรับคนพิเศษ โอ้โห สดชื่น เอาด่านมาซะด้วยครับ
Uh-oh.
สงสัยจะถนัดเนาะ ไปฮะมองแรงมองแรงต่อ ไกลสุดหัวมุม มีนกเพิ่งบินไปชัดเจนฮะอุ้ยเขารู้ตัว ขอดูดหน่อยฮะเอ้ายังมีเสียงอยู่ อ๋อวงแตก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนนี้ใช่ขาแมงมุมปะ เมื่อกี้ผู้ชายอะ ลืมชื่อเขาว่ะ ใช่ด้วยใช่ด้วยสวยฮะ แหมแจ็คพอตอีกแล้ว เรียบร้อยฮะขั้นสอง อ่าไวเหมือนกันนะเนี่ย ไปตรงไหนก็มีแต่เครื่องสตาร์ทเว้ย อ่าคนเดิม ขอหน่อยฮะ ถูกต้องฮะแบบนี้ถูกต้อง ดูดไปฮะ เฮ้ยทำไมมันดูดยากจังอะพวกเนี้ย ไม่เป็นไรฮะขาแมงมุมสองอุ้ยเครื่องจะติด เจอเป็นน้องเคสฮะ เอาฉีกไปแล้ว ฉีกไปแล้วฉีกไปไกลเลยโอ้โหไกลโคตรไม่ใช่ไกลเลย ไปนู่นเลยฮะ ไวมาก ชุดสวยซะด้วยฮะ คนนี้น่าจะได้สามเลยปะอีกนิดเดียวลูก อีกครึ่งนึง เฮ้ย เฮ้ยรู้มุมว่ะ น้องรู้มุมโอ้โหเต็มเต็มฮะ ดูไปก่อนไม่เป็นไร ไม่ให้ดูดเลยเว้ย โอ้โห เป็นงานอยู่นะ เป็นงานอยู่นะ ดูด ดูดยากมากฮะ โอ้โห ดูดไปก่อน นี่แหละฮะ มาลูก นั่นแหละ นั่นแหละ ไกลละ ไกลประสบความสำเร็จแล้วครับทุกคน ตัวแดงละ ตัวแดงแล้วต้องเปลี่ยนตัวฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครื่องไหลแล้วครับ ไอ้เครื่องตรงนู้นก็จะเสร็จนะ เครื่องน้องเคสเมื่อกี้ เออ ได้ฮะ ได้ได้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ใครเอ่ย ใครเลยทีนี้ เอาเป็นเจ๊กฮะ ถูกต้องครับผม เดี๋ยวไปหาเครื่องน้องเคสก่อน ก่อนที่จะติดครับ ดูแล้วตั้งใจปั่นมากครับ ตีนี้ เขาเอาด่านมาด้วยเนาะ น่าจะถนัดครับ นั่นไง แวบไปแล้ว กระทืบเครื่องก่อนครับ ปุ๊บ หลอกมา โอเคฮะ ไม่ได้ฉีกเหมือนคราวที่แล้วเนาะ โดดไหม ถูกต้องครับ สวยฮะ เครื่องระเบิดไป โอเค ผมลืมชื่อคนนั้นว่าคนที่ใส่เหมือนแขนหุ่นยนต์น่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ ขาแมงมุมเรา อันนี้ไม่เจอเขาเลยนะ มีร่องรอยอยู่ที่หินฮะ โอ้ย แอบพับไม้ ขอบคุณครับ เพิ่งเคยเจอกันเนาะ ป่ะ โอเค กลับไปเครื่องน้องเคสต่อฮะ โอ้โห นี่ไง เครื่องดัง เครื่องดัง เขาไม่ฮิวด้วยนะ เขาเป็นนะ เอานี่ไง ลูกชายเรา โอเคฮะ ได้มาหนึ่งขา ไปไหนละ โอ้โห ฉีกฮะ ฉีกไกลเลย กระทืบไปก่อนครับ เดี๋ยวติด อุ้ย อดัมก็เป็นนะ เขาไม่ฮิวนะ เขาตั้งใจปั่นนะ พอเรามาปุ๊บฉีกนี่ไง ฉีกกันคนละทางเลย เลือกไม่ถูกเลยเนาะเรา ข้างหน้ายังมีไม้อยู่ พับไหมลูก ขอบคุณครับ โอ้ยากว่ะ เดี๋ยวเราต้อง เรา เราไปเครื่องน้องเคสก่อนฮะ อย่าให้เครื่องนั้นติดเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวโซนไม่สวย นี่ไง พยายามฮะ อ้าว แบบนี้ได้แล้ว ได้แน่นอน ถูกต้องครับ เฟสสองสำหรับน้องเคสฮะ อันนั้นลูกชายเหรอปะ ใช่ไหมลูกชายไหม ไม่ชัดว่ะโอ้เจ๊ก มาเจอกันได้ไงเนี่ย ข้างหน้ามีไม้ด้วยพับไหม ขอบคุณครับ เอาเอาสักตุ๊บหนึ่งเนาะเอาให้ล้มก่อนฮะ โอเค แขวนแรกสำหรับเจ๊กฮะ เฮ้ยตี้นี้เป็นนะ เขาฉีกมาไกลมากเลยเนี่ยเพิ่งรู้ตัวลืมแล้วเนี่ย ไม่น่าไปไล่เลยฮะ ไม่ต้องมาล่อ อุ้ยติดด้วย โอเค เอาน้องเคสขึ้นก่อน ไปหวันเป็นที่เรียบร้อยฮะ โซนยากอยู่นะเนี่ยมันมันห่างอยู่นะ โอ้ยก็จะติดแล้วเครื่องกลางก็จะติดแล้ว เดี๋ยวกระทืบก่อน เป็นเลยเป็นเลยทีนี้เป็นเลยฮะ เขาเขาจะฉีกออกให้เพื่อนปั่น เนี่ยเขาดูนะฉีกฉีกแล้วก็นี่ไง ชัดเจน เอา ไม่พับซะด้วย ตีเครื่องระเบิดไปครับนู่นไงนู่นไงวิ่งกันไปแล้ว วิ่งกันไปแล้ว อันนี้เครื่องติดดื้อๆได้เลยเนี่ยทุกคน แต่น่าจะทันอยู่เมื่อกี้เราฟันระเบิดไปเนาะ ไปฮะ รีบไปอ่าโอเคยังยังแตะไม่ได้เนาะ ตามเลยเป็นอดัม โอ้โหลูกชายเราก็ไวว่ะ เอามาขาหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเอาอดัมล่วงอดัมอดัม ขอไม้ ไม่ทันเนาะ โอเค ไปเลยฮะลุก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  ธรรมดาที่ไหน โอ้โหลูกชายเราหม่งซะทีนึง อ่ะ ตีเพื่อให้เครื่องระเบิดไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน ไม่อยากตีลูกชายเลย ตีให้เครื่องระเบิดไปครับเมื่อกี้ แวะแวะมาดูนิดหนึ่งว่าเครื่องนี้แรงหรือเปล่า โอ้ย่อใหญ่เลย เขาย่อขอบคุณกันปะ อ๋อเห็นไหมเห็นไหม อ๋อคนละทิศคนละทางเลยครับ มาอีกขาหนึ่งก็ได้มา โอเคได้ขา สวยครับ อดัมนี้เฟสสุดท้ายปะแต่เขาฉีกไกลมากเลยอะนี่ไง มาแอบแตะอีกแล้ว ไม่เป็นไรเอาสามขาครับ โอเคได้สามขาแล้วโอ้โหมุมนี้เจ๊กเนาะ มุมนี้เจ๊กมุมนู้นอดัมแล้วมีเสียงดังแก๊ก เอาลูกชาย อุ้ยหลบได้ ตายห่า ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหฉีกดีมากเลยอะ โอ้โหฉีกดีฉีกดี ยากเลยครับเครื่องสุดท้ายแบบนี้ ยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คตรงนู้นก่อนฮะ อ้าวเจ๊กอยู่ อุ้ยมีไลท์ด้วยฮะ นั่นแหละเดินไปตรงนั้นแหละลูก ถูกต้องโอ้โหระเบิดไม่ถึงเนาะ แต่ล้มใกล้เสาพอดีครับ เร็วลูกเร็วลูก โอเค โปเตโต้ฮะที่เดิม อุ้ยฝืนด้วยฝืนด้วยเออทันฮะ ผมว่าเก้าเก้าแน่เลยเมื่อกี้ เหลือลูกชายละลูกชายคนเดียว เอาวะ จะเข้าไปไหม เข้าไปเนาะ โอเค แจวหลบฮะโอ้โหตีนี้ ตีนี้เขาเขาแก้ทางเป็นนะ คือต่างคนต่างฉีกแล้วก็แบบ ตั้งใจปั่นอะ จัดว่าคิดถูกฮะที่เอาตีเครื่องระเบิดมา ไม่งั้นแย่แน่นอนเครื่องเครื่องติดไปนานแล้วเนี่ยถ้าไม่มีตีเครื่องระเบิด โอเคไปหาลูกชายฮะคนสุดท้าย ชื่นใจ โอเค mission complete ครับทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ